คนที่มีรายได้บนโบนัสแต่ว่านะคะ stream คลิปปลิวยังไม่มีการผ่านการสร้างรายได้รวมทั้งเพชรสีชมพู แล้วเราจะมีรายได้ยังไงมาฟังไลฟ์นี้มาฟังคลิปนี้กันค่ะทุกคน แต่ก่อนที่จะฟังเนื้อหาเหล่านี้นะคะน้ำหวานขอฝากทุกคนคนละหนึ่งหัวใจ คนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำหวาน ถ้าสาระนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมแชร์นะคะ ไปฟังกันเลย จริงๆแล้วนะคะ รายได้ของโบนัสของเราแบ่งได้เป็นหลายส่วน ส่วนที่หนึ่งเลยนะคะ เริ่มจากการโพสต์รูปภาพค่ะ วันนี้นะคะ รูปภาพ2ค่ะ ก็คือโพสต์แบบข้อความ รูปภาพแบบยังไงนะหวาน รูปภาพก็คือเป็นการถ่ายรูปภาพเราไปเที่ยวหรือเราไปถ่ายบรรยากาศต่างๆ ในคอนเทนต์หรือว่าในเนื้อหาของเรา เราอาจจะมีรูปภาพไปเที่ยวหรือว่ารูปภาพจากธรรมชาติที่บ้านของเรา หรือว่าอาจจะถ่ายคอนเทนต์ตอนนี้เหมือนที่น้ำหวานนั่งอยู่ แล้วเราก็อาจจะหามุมฉากที่แบบว่าให้เชื่อมโยงกับการถ่ายคอนเทนต์2ค่ะโพสต์แบบข้อความโพสต์แบบข้อความคือยังไงนะคะโพสต์แบบข้อความก็คือเราเขียนเนื้อหาค่ะทุกคนเขียนเข้าเนื้อหาคำสั้นๆคำอธิบายหรือว่า เป็นข้อมูลที่สั้นๆทำให้เพื่อนเห็นแล้วรู้สึกว่า อ่านได้เข้าใจอ่านได้เนื้อความนะคะต่อมาค่ะอันที่3ค่ะก็คือเป็นการโพสต์คลิปยาวคลิปยาวเนี้ยนะคะเราสามารถลงในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่คือใครที่ยังไม่ผ่าน stream อะสามารถสร้างรายได้จากโบนัสได้เลยนะคือใครที่ยังไม่ได้ stream สามารถทำการสร้างรายได้ผ่านโบนัสซึ่งตัวน้ำหวานเองอะคือได้ทั้ง stream และได้ทั้งโบนัสใช่ปะแล้วทีเนี้ยรายได้อะมันไม่ใช่แค่เราจะได้ผ่าน stream นะถ้าเราทำคลิปยาวทุกคนสามารถทำคลิปยาวขึ้นไปคลิปยาวลงในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ลงได้ตั้งแต่15วิถ้าเขาให้ทำเป็นคลิป reel เรากดบอกว่าใช้แทนโพสต์ก็คือมันจะไปโพสต์อยู่ในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ฟังให้ดีนะคะแล้วลงได้เลยตั้งแต่15วินาทีขึ้นไปทุกคนสามารถลงได้เลยนะคะต่อมาคลิปยาวเนี่ยพี่จะต้องลงอะไรบ้างนะหวาน คลิปยาวในการลงนะคะคือเราลงข้อมูลที่แบบเรามีอยู่บ้านกิจกรรมคอนเทนต์ตลกหรือว่าคอนเทนต์ในแนวแบ่งปันเราเก่งเรื่องอะไรหรือว่าเป็นคอนเทนต์ออกกำลังกายคอนเทนต์เต้นแอโรบิกไหมอย่างเงี้ยหรือว่าคอนเทนต์การทำอาหารคอนเทนต์การทำกับข้าวคอนเทนต์จักสานคอนเทนต์แบบเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถดึงขึ้นมาทำคอนเทนต์ให้มันเป็นรูปแบบยาวได้เลยนะคะต่อมาค่ะอันสุดท้ายก็คือ ในเรื่องของการไลฟ์สดวันนี้ใครที่ยังไม่มีการผ่าน stream คลิปปลิวพวกนี้เราสามารถออกมาไลฟ์สดเพื่อรับรายได้จากโบนัสได้เพราะฉะนั้นคนที่ได้โบนัสน้ำหวานถึงบอกไงว่าให้เราขึ้นมาไลฟ์สด ไลฟ์สดอย่างน้อยสักประมาณแบบสัก 40 นาทีอะไรอย่างเงี้ย 40 นาทีขึ้นไปสักแบบชั่วโมงนึงเหมือนน้ำหวานไลฟ์ก็ได้ค่ะ ถ้าแบบเราไม่รู้ว่าเราจะไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ให้เราแบบลองพูดทักทายเพื่อนๆก่อนทำความรู้จักกับเพื่อนๆที่แบบเข้ามาดูในคอนเทนต์ของเราเข้ามาศึกษาแบบเข้ามาดูเนื้อหาของเราอย่างเงี้ย อย่างเช่น ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร แล้วก็แบบผ่านครีเอเตอร์มานานหรือยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างอย่างเงี้ย พูดคุยเป็นแบบว่าคุยธรรมชาติคุยไปในแนวที่เราแบบว่าคุยทักทายกันเหมือนคุย Messenger แต่ว่าเพียงแค่เอามาคุยในเรื่องของการแบบออกมาไลฟ์คุย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใครได้โบนัสก็จะได้สตอรี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราทุกคนบางทีอ่ะโพสต์เราที่มีอยู่อะค่ะ ที่เราตั้งอัตโนมัติ หรือบางคนยังไม่ได้ตั้งอัตโนมัติอะถ้าใครไม่รู้ว่าจะตั้งอัตโนมัติได้ยังไง เม้นเข้ามาไว้เดี๋ยวน้ำหวานลงคลิปไว้ให้น้ำหวานลงคลิปไว้แล้วเรียบร้อย แต่ถ้าใครไม่ได้ตั้งอัตโนมัติน้ำหวานจะบอกว่าเราสามารถแชร์ข่าวสารที่เราโพสต์ในชีวิตประจำวันนะคะขึ้นไปไว้ในสตอรี่ได้ หรือว่าเราจะโพสต์เนื้อหาคอนเทนต์ของเราจากที่เรามีอะค่ะ ขึ้นไปไว้ในสตอรี่ได้เหมือนกัน หรือเราจะลงสตอรี่ต่างหากก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วโบนัสมีรายได้หลากหลายมากๆ เพราะฉะนั้นน้ำหวานก็ยินดีที่จะแบบว่าที่ทุกคนแบบมีรายได้บนโบนัส และสิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นคือทุกคนอะไรรู้ปะ คือมันไม่ใช่แค่แบบว่าโพสต์ลงไปโพสต์ลงไปแล้วจะเกิดเนื้อหารายละเอียดคอนเทนต์ detail แต่มันคือการทำซ้ำๆซ้ำๆในทุกๆวัน เพื่อที่จะได้สิ่งสิ่งนั้นกลับคืนมา แล้วมีคนถามน้ำหวานว่าเฮ้ย น้ำหวานแต่ว่าพี่ๆแบบเหรียญน้อยมากๆ ในการที่เหรียญเราวิ่งน้อยอ่ะเดี๋ยวน้ำหวานมี EP ต่อไปใครอยากชม EP ที่ 2 พิมพ์คำว่า EP ที่ 2 คลิปนี้แบบน้ำหวานไม่เคยพูดเยอะ แล้วก็ไม่เคยพูดยาวขนาดนี้เลยนะทุกคน โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่แบบว่าดูไลฟ์ ดูคลิปนี้จนจบ แล้วก็สิ่งสำคัญที่เหมือนที่น้ำหวานฝากไว้แหละทุกคนมีวินัยสม่ำเสมอ ในเนื้อหาคอนเทนต์ของเราพยายามเข้าหาเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย